สนับสนุนโดยหอมเข้มข้นต้องซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์ เอาละครับท่านผู้ชมครับพากลับมาในครัวเช่นเคยนะครับเป็นเมนูที่2ของวันเสาร์นี้นะครับก็เป็นพล่าหอยนางรมชุบแป้งทอดครับเตรียมหอยนางรมท่านผู้ชมครับแล้วผมก็มีเครื่องแบบสมุนไพรไทยทั้งหมดเลยที่เด็ดสุดคือผมมีพริกลาบครับท่านผู้ชมครับพริกลาบของผมเนี่ยมาจากข่าหอมกระเทียมพริกขี้หนูหรือพริกบางช้างก็ได้นะครับท่านผู้ชมครับทั้งหมดเราคั่วให้หอมก่อนแล้วใส่กะปินิดนึงแล้วเราก็ตำรวมกันนะครับเราก็จะได้เป็นนี่พอใส่ตู้เย็นแล้วมันจะแข็งๆแบบนี้ครับแล้วเก็บไว้ได้นานทีเดียวเลยเพราะว่าพวกหอมพวกกระเทียมพวกข่าพวกนี้เนี่ยเราย่างจนหอมซะก่อนแล้วมันก็จะเก็บอยู่ได้นานเลยเอานี้เป็นหัวใจหลักเหมือนกันนะครับถ้าทำแล้วก็ต้องมีอันนี้ก็อร่อยทีนี้หอยเตรียมไว้อย่างนี้ครับเพราะผมเตรียมแป้งทอดกรอบไว้ตรงนี้ด้วยมีอยู่2แบบถ้าเราอยากจะทำคือถ้าไม่ต้องการชุบแป้งแบบเปียกเราเอาหอยเนี่ยสะเด็ดน้ำเช็ดแห้งแล้วมาแตะแป้งแห้งนะครับแล้วก็ทอดในน้ำมันร้อนๆแล้วก็มาใส่เครื่องพล่าแต่ตอนนี้เราทำหลังสุดเลยหอยเพราะว่าเราต้องการหอยที่ทอดใหม่ๆแล้วก็ลงพล่าเลยเพราะนั้นเราต้องเตรียมเครื่องที่จะทำเครื่องพล่าก่อนผมหยิบ ผักชีใบเลื่อยมาก่อนเลย แล้วก็ซอยไม่ต้องซอยแบบละเอียดมากก็หยาบๆหน่อยครับ แล้วผมก็มีตะไคร้ครับ ตะไคร้ก็ อย่างที่บอกครับเวลาเลือกตะไคร้อย่าเลือกตะไคร้หยวกเด็ดขาดนะครับตะไคร้หยวกคือถ้าสมมติไม่มีสีชมพูอยู่ในเวลาตัดออกมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นสีขาวอันนั้นไม่หอมนะครับเลือกเป็นสีชมพูแบบนี้นะครับแล้วก็ซอยบางครับ พอสักหนึ่งจานครับใช้2ต้นคือเวลาเราซอยตะไคร้เนี่ยซอยให้หมดสีม่วงลงไปสักหน่อยเกือบจะเป็นพอติดสีเขียวแล้วก็พอเลยครับตรงนั้นผมมีหอมแดงครับ ซอยตามยาวนะครับ เอาละ ซอยเรียบร้อยอยู่ที่นี่ ใบมะกรูดครับ ก็เอาแกนกลางออกนะครับ ปกติทุกครั้งที่เวลาจะซอยใบเนี่ยก็แกนกลางแบบนี้ต้องออกเพราะว่าเวลาถูกซอยมาแล้วมันก็จะแข็งเคี้ยวไปแล้วก็จะติดไม่ลื่น ใส่ใบมะกรูดเยอะหน่อยเพราะเป็นพล่าเพราะเราต้องการให้ดับกลิ่นคาวคำว่าพล่าคืออาจจะต้องบอกว่าของที่เป็นพล่าเนี่ยอาจจะไม่สุก 100% ดังนั้นเราต้องการเวลาดิบๆแบบนั้นคำว่าพล่าก็เลยต้องใช้สมุนไพรสด ผมก็มาเรียงใบแบบนี้นะครับ แล้วก็ ซอยให้เล็กเท่าที่เราจะทำได้นะครับ ได้เรียบร้อยแล้วต่อไปผมยังมีสะระแหน่สะระแหน่เนี่ยมันใบช้ำง่ายเวลาถูกห่อถูกอะไรมาเนี่ยท่านผู้ชมเด็ดจากต้นดีกว่าอยู่ในสวนข้างบ้านอย่างเงี้ย ใบช้ำๆไม่เอา ซอยเบาๆอย่างเงี้ยครับหยาบๆไม่ต้องละเอียดมาก เอาละค่อนข้างจะเรียบร้อยอันนี้เป็นเครื่องเราได้แล้ว ทีนี้เคียงเราก็จะมีอันนี้นะครับผมใช้หน่อกระชายครับจะต้อง ตัดส่วนที่แก่ออก ตัดปลายเล็กๆหน่อกระชายนี่ก็มีขายนะครับ ถ้าไม่ปลูกเองแต่ปลูกเองก็จะสดมากเหมือนกัน หั่นเป็นเครื่องแนมไว้ตรงนี้ ต่อไปผมเตรียมพริกครับสำหรับที่เราจะเพิ่มความเผ็ดทั้งแดงทั้งเขียวนะครับเดี๋ยวเราก็ใช้ในครกตำโอเคผมเตรียมพริก ใส่ไว้ในครกเล็กๆของเราผมมาดูน้ำยำกันนะครับมีพริกลาบแล้วก็น้ำปลาผมอยากจะละลายเขาก่อน ผมละลายกับน้ำปลานะครับท่านผู้ชมครับถ้ายำหรือทำใส่ในพล่าเลยเนี่ยก็จะเป็นก้อนๆได้เพราะนั้น ผมก็จะละลายตรงนี้ก่อนผมเติมน้ำตาลไปนิดหนึ่งนะครับ ขอมะนาวด้วย มะนาวบีบสดแบบนี้ก็จะหอมมากเลยเพราะผิวเนี่ยมีน้ำมันของมะนาวออกมาถ้าสมมุติว่าเราบีบแรงๆเนี่ยแล้วเก็บไว้นานๆมันก็จะขมนะครับฉะนั้นเราควรจะบีบแล้วใช้งานได้เลยคือทานเลยอย่างที่บอกว่าเราใช้แค่พริกบางช้างแล้วก็พริกขี้หนูแห้งที่มาตำให้เป็นพริกลาบมันก็จะไม่เผ็ดแต่ได้สีฉะนั้นเราจึงต้องเพิ่ม พริกขี้หนูลงไป พล่าของเราก็จะหอมพริกไปด้วย ขอชิมนิดนึงก่อนครับ เรามีน้ำยำครบเครื่องพล่าเรียบร้อยเรามาดูหอยครับ ท่านผู้ชมครับผมเอาหอยนางรมที่เราซื้อมาจากตลาดเนี่ยเราซื้อมาเป็นกล่องๆแล้วเราก็ผ่านน้ำล้างนะครับระหว่างเดียวกันเนี่ยผมก็จะเอาหอยที่เราผ่านน้ำแล้วลงมาซับน้ำหน่อยนะครับโอเคผมวางไว้แบบนี้ เอาละครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำแป้งนะครับสำหรับทอดหอยนางรมกันก็แป้งทอดกรอบเลือกชนิดที่ตามถูกใจแล้วครับท่านผู้ชมผมมีน้ำเย็นครับต้องไปใช้น้ำเย็น ผสมลงไปขอให้เป็นน้ำเย็นหน่อยนะครับ ผมเปิดน้ำมันรอไว้ให้ร้อนแล้วอยู่แล้วครับ สังเกตดูเวลาเราใส่อัตราส่วนถ้าเราเปิดถุงแป้งทอดกรอบทุกชนิดเขาจะบอกไว้เลยครับอัตราส่วนน้ำขนาดนี้แป้งขนาดนี้สำหรับผมเนี่ยผมใช้นิ้วชุบอย่างเงี้ยครับแล้วให้เขาหยดแล้วเคลือบอยู่กับนิ้วอย่างเงี้ยก็เรียกว่าสำหรับผมว่าโอเคแล้ว ผมเปิดน้ำมันร้อนเราใช้น้ำมันไฟแรงเพราะว่าอยากจะให้หอยเขา สุกเร็ว นะครับไม่ให้อยู่ในกระทะนานเกินไปเดี๋ยวจะเป็นหอยที่แห้งซะหมด เรียบร้อยครับ กรอบทีเดียวเลยครับ แต่ทุกอย่างที่เราเตรียมไว้ ลงรวมกันเลยครับ นะครับ เขารวมกัน เวลาเราทำหอยแบบนี้แล้วเนี่ยถ้าน้ำเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวหอยก็จะแฉะกันไปหมดนะครับเพราะมันมีแป้งอยากเพียงแต่เขาเบาๆแบบนี้ครับแล้วเราก็ใส่ลงไปในนี้ที่มีเครื่องทั้งหมดนะครับแล้วหอยเราก็จะกรอบไปพร้อมกับเครื่องน้ำยำที่คลุกคลิกแบบนี้นะครับระหว่างเดียวกันผมมีผักแนมที่เตรียมไว้เมื่อกี้ครับเป็นหน่อกระชายอ่อนไว้ด้วยครับ แล้วผมก็จะมีนี่ครับ ใบมะกรูดทอดลงไว้ด้วยนี่เลยครับท่านผู้ชมครับเป็นพล่าหอยนางรมชุบแป้งทอดของผมครับเดี๋ยวเรามาชิมกันครับว่ามันจะ สุดยอดขนาดไหนครับ โอ้นี่ใบมะกรูดก่อนเลย หอยที่เราชุบแป้งด้วยไฟแรงเนี่ยข้างในเนื้อหอยยังชุ่มน้ำอยู่นะครับไม่แห้งเลยส่วนข้างนอกจะกรอบแล้วก็เข้ากับเครื่องพล่าของเราอย่างแบบลงตัวทีเดียวท่านผู้ชมครับมีเค็มมีเปรี้ยวติดหวานท้ายสุดเล็กๆเองเท่านั้นเองแล้วเครื่องสมุนไพรสดของเรานี่แบบชูรสหมดในระหว่างเดียวกันเนี่ยผมเคี้ยวใบมะกรูดไปด้วยแล้วผมก็เคี้ยวหน่อกระชายไปด้วยโอ้โหท่านผู้ชมครับเอาอาหารชาติไหนมาแลกก็ไม่เหมือนกันครับเพราะว่ากลิ่นมันรสมันเรียกว่าเต็มไปหมดเลยท่านผู้ชมครับเรียกว่าตื่นเต้นไปทั้งคำแหละครับแต่ว่าท่านผู้ชมไม่ชอบหอยเป็นกุ้งก็ได้นะครับหรือจะเป็นเนื้อปูก้อนสวยๆชุบแป้งทอดก็ได้นะครับเขาแบบนี้หรืออีกแบบหนึ่งคือเอาเครื่องที่เราทำพล่าเนี่ยแยกใส่ถ้วยไว้แล้วของที่เราทอดกรอบๆเนี่ยเอาวางไว้ข้างๆแล้วตักราดทีละคำทีละคำนี้ก็ได้เอาละครับนี่ก็มีเทคนิคต่างๆสำหรับเมนูนี้นะครับที่เรียกว่าเป็นเครื่องพล่าแล้วก็ ซีฟู้ดเราชุบแป้งทอด ก็เป็นวันนี้ผมใช้หอยนางรมก็เป็นพล่าหอยนางรมชุบแป้งทอดนะครับท่านผู้ชมครับเรียกว่าเทคนิคดีๆแบบนี้เมนูไทยๆแบบนี้รายการยอดเชฟไทยครับเตรียมดินสอปากกาจดเลยนะครับสูตรที่มีอยู่ถ้าจะดูย้อนหลังก็กลับไปดูที่ YouTube ได้ในรายการยอดเชฟไทยเอาละครับวันนี้ในรายการยอดเชฟไทยลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันเสาร์ 9:25 ตอนเช้าๆครับวันนี้ลานะครับสวัสดีครับ